สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ผม จะมารีวิวรถกระป๋องของผมนะ ใช้เงินไปเท่าไหร่กับรถกระป๋องคันนี้นะครับ แล้วก็เป็นแนวทางสำหรับท่านใดที่จะแต่งรถกระป๋องนะครับ อาจจะได้เตรียมเงินในการแต่งได้อย่างถูกนะครับ โอเค เดี๋ยว หยิบรถขึ้นมาแล้วนะ ผมจะ ให้ดูนะครับ ว่าผมหมดไปเท่าไหร่ เริ่มจากภายในรถก่อนนะครับ รถคันนี้ผมซื้อมาราคา สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เตรียมเครื่องคิดเลขไว้แล้วนะ ผมก็จะใส่ สามร้อยห้าสิบ ไปก่อนนะครับ สามร้อยห้าสิบ รถตัวราคารถนะฮะ แล้วก็ไล่มา รีเลย์นะครับ รีเลย์ตัวละสามสิบบาท ผมซื้อมาสองตัวเป็น หกสิบบาทนะครับ แล้วก็ มอเตอร์ มอเตอร์ผมหมดไปสี่สิบห้าบาท ก็ใส่ไปสี่สิบห้าบาทนะครับ แล้วก็ใส่แม่เหล็กไปอีกหนึ่งร้อยสามสิบบาท นะครับ แล้วก็แม็ก แม็ก เก้าสิบห้าบาท เก้าสิบห้าบาทแล้วนะฮะ แล้วก็ลูกปืน ข้างละสิบห้าบาทนะ ลูกปืนจะขายเป็นเม็ด เม็ดละสิบห้าบาทนะ ก็เป็น อ่า บวกสิบห้า ไปสี่ล้อนะ โอเคฮะ ผมบวกไปแล้วนะ ลูกปืนสี่ล้อ ลูกปืนสี่ข้าง นะครับ โอเค ลูกปืนไปแล้วนะ ต่อไปก็เป็น ห้องเครื่อง ห้องเครื่องผมซื้อมาในราคาสี่สิบบาท แล้วก็บวกไปเลยสี่สิบฮะ สี่สิบบาทนะครับ อ่า ลูกปืนไปแล้ว ห้องเครื่อง ตัวรถก็มีประมาณนี้นะครับ อืม ก็มีเท่านี้แหละครับ ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มแล้ว ผมจะกดเท่ากับดูนะ รถคันนี้ผมหมดไปกับรถคันนี้นะฮะ ใน รถคันนี้ผมใช้เงินแต่งไปเจ็ดร้อยแปดสิบบาทโดยประมาณนะฮะ โอเค สำหรับท่านใดที่อยากแต่งนะครับ ก็เตรียมเงินประมาณนี้แล้วกัน ผมจะให้ อันนี้จะเป็นถ่าน ของ Panasonic นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ครับ เป็นถ่านของ Panasonic นะฮะ เป็นถ่านชาร์จนะครับ ไม่ใช่ถ่านชาร์จนี่รถวิ่งไม่ได้นะครับ รถมันมอเตอร์ต้องใช้พลังงานสูงพอสมควรเลย ส่วนที่ชาร์จนี่เป็นที่ชาร์จผมทำเองนะครับ ผมไปเอา มาจาก อะแดปเตอร์นะฮะของ รถบังคับอีกคันหนึ่งนะ เป็นรถบังคับที่ใช้ถ่านลิโพนะฮะ นี่ ดี ซี เจ็ดโวลต์นะครับ อืม สองร้อยห้าสิบมิลลิแอมป์นะฮะ มองเห็นไหมเอ่ย โอเค เดี๋ยวผมจะทดสอบรถให้ดูสักครั้งนะครับ รถแรงจริงครับคันนี้ ของแต่งนี่ผมหาได้จากร้านแถวบ้านผมนะครับ แถวแถวนี้เองนะ น่าจะเป็นนะฮะ โอเค นี่คือเสียงนะ เสียงจาก มอเตอร์ตัวนี้นะครับ ผมเปลี่ยนปลอกใหม่นะ หลังจากที่เราเปลี่ยนแม่เหล็กไป ยังใช้เป็นทุ่นตัวเดิมแล้วก็ แม่เหล็กตัวเดิมนะ แค่เปลี่ยนปลอกเป็นสีดำนะ โอเค แรงจริงนะครับ อันนี้พื้นที่แคบไปนิดนึงนะ ไม่งั้นก็น่าจะได้วิ่งเต็มที่กว่านี้นะ สำหรับคันนี้ พังนะพัง โอ้แรงมากนะ แรงจริงนะครับคันนี้ ส่วน เอ้ยผมลืมบวกไอ้นี่ไปนะครับขาไฟ อันละสิบห้าบาทนะฮะขาไฟ มันเป็นขาไฟแบบโมนะฮะ ขาไฟตัวท็อปนั่นเองนะครับ ผมจะให้ดูของแต่งเพิ่มเติมนะครับ ก็ของแต่งเพิ่มเติมก็จะมี ห้องเครื่องเนี่ยห้องเครื่องที่ผม ซื้อมาสี่สิบบาทนะครับมีเลือกหลายสีเลย อันนี้เป็นสีชมพูพร้อมกับตัวนี้นะครับ นี่ห้องเครื่อง อันนี้จะเป็นยี่ห้อนะฮะ มัน ไม่โฟกัสนะ โอเค แล้วก็ นี่จะเป็น รีเลย์ที่ผมต่อวงจรนะครับ มันจะมีหกขา แบบนี้ นะครับ มันมีอะไรให้ดูอีกไหมนะ มาเดี๋ยวเราจะวิ่งที่กว้างๆให้ดูนะครับ ว่ารถวิ่งที่กว้างๆเนี่ยมันจะ สุดยอดแค่ไหนนะ โอเคเปิดสวิตช์เลยครับ โอ้ยแรงมากนะ กับดีฟก็เลยทีเดียวนะ เป็นไงฮะความแรงของรถคันนี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้เราก็ได้ชมความแรงของรถบังคับ คันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค ส่วน ถ้าใครสนใจที่จะแต่งนะครับก็ต้อง เตรียมเงินไว้อย่างน้อยๆก็สัก เจ็ดแปดร้อยนะครับประมาณนี้ นะฮะ ไม่แน่ใจว่ามันมีขายที่ไหนบ้างนะเป็นของเล่นยุคเก่าแล้วนะครับ มันมีคนเล่นน้อยนะ นะครับผมโอเค ของเล่นแบบนี้มันไม่ค่อยมีใครเล่นกันละนะฮะ แต่ก็ยังมีของแต่ง เรียกว่าค้าง ค้างอยู่ในลายผลิตเยอะนะครับ แจ๋วเลยนะ โอเค แล้วก็ผมมีหลาย body เลยนะครับมี body เยอะเลยนะเนี่ย เอามาโชว์ท่านผู้ชมกันนะครับ นี่ body ตัวนี้จะมีความพิเศษตรงกระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างเขาเนี่ยจะเป็นยางแบบเนี้ย นะฮะเห็นไหมครับ ออกแบบมันได้ดีมากเลยนะ ป้องกันแบบตอนรถวิ่งเร็วๆรถไปชน กับของแข็งนะครับ จะได้ไม่หักนะ แจ๋วเลยนะครับ แล้วก็มี body body ตัวนี้ได้มาจากรถกระป๋องคันแรกของผมเลยนะครับ ซื้อมาเมื่อนานมาแล้วเนี่ย แล้วก็แต่งมันพังไปแล้วนะครับ ไอ้คันนี้เป็นคันล่าสุดนะครับที่ผมแต่งกับมือเลยนะครับ ก็ลองผิดลองถูกมาเยอะนะกว่าจะได้คันนี้มานะครับ ก็แต่งหมดไปหลายอยู่นะ ส่วนกล่องนี้เป็นกล่องของแต่งนะครับ ที่ผมหมดไปเยอะอยู่นะครับ มีทั้งแม็กทั้งก้านนะครับ ตัวเฟืองด้วยนะ เฟืองแต่งนะครับ ก็แม็กแบบนี้ นะครับ ลูกปืนมันจะมีหน้าตาแบบนี้นะ เดี๋ยวผมหาให้ดูนะครับ เมื่อกี้เห็นอยู่นะ นี่ครับลูกปืน จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นแม็กแบบล้อหน้า เป็นล้อหน้านะ ส่วนล้อหลังนี่ต้องใส่แบบ ล้อยื่นนะครับ แบบนี้เลย มันจะได้แบบ รองรับความเร็วได้นะครับ ถ้าใส่ล้อบางๆแบบนี้ มันต้องปัดแน่นอนนะ นี่ขนาดใส่ล้อแบบยื่นแล้วนะครับ มันยังปัดเลยนะ ฐาน จะเป็นแบบทำเองนะครับ มันก็ชาร์จได้ดีนะ ทำเองเนี่ย ชาร์จได้ดีเลยทีเดียวนะครับ นี่เปลี่ยนฐานเปลี่ยนฐาน ผมกะเอานะครับ เพราะว่า มันไม่มีเตือนนะครับว่าชาร์จเต็มแล้ว ต้องกะเวลาเอานะครับ โอเค นี่ใส่ล้อแบบล้อยื่นนะครับ ล้อทางออกมา วิ่งบนพื้นกระเบื้องนี่ล้อมันจะหมุนอยู่กับที่นะ ล้อมันฟรีนะครับ ประมาณนั้นเลยนะ แรงดีนะครับคันนี้ โอเค แมวแมวจะทำร้ายรถผมแล้วนะ ตอนนี้ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะ คลิปนี้ผมก็ต้อง คลิปนี้คงจะมีเท่านี้แหละครับท่านผู้ชมนะ ก่อน จะจบคลิปกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็คงมีเท่านี้จริงๆแหละครับ คลิปนี้นะจนกว่าจะพบกันใหม่นะ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ